สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านกลับมาเจอกับทีเด็ดน้องลีน่าอีกแล้วนะคะ ประจำวันที่ 13 นะคะธันวาคมนะคะ ก็วันนี้นะคะไม่รู้จะมีใครอยู่บ้านนะคะดูบอลดูทีเด็ดบอลบ้างไหมนะคะ อาจจะไปเที่ยวกันนะแต่ลีน่าก็ยังอยู่บ้านอัดทีเด็ดบอลให้เหมือนเดิมนะคะ ก็เมื่อวานนะคะคลิปเมื่อวานต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีลีน่าไม่ค่อยสบายก็จะเบลอๆหน่อยนะคะ พอดีเมื่อวานลีน่าอัดคลิปคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนซิตี้แล้วลีน่าพูดผิดนะคะ ไปบอกว่าเป็นแมนยูเยือนเฉยเลยทั้งที่เป็นจริงๆเตะในบ้านแมนยูนะคะ อันนี้ลีน่าก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะคะ ที่พูดผิดนะคะหลายรอบเลยนะ แต่ว่า ผลงานเมื่อวานก็คือลีน่าให้รองแมนยูนะคะ ก็สรุปว่านะคะแมนยูนะคะต้านทานไหวนะคะ จบที่สกอร์นะคะเสมอ 0-0 นะคะ ก็เรียกว่าสายรองกินเต็มอีกแล้วนะ เย้ ใครสายรองก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะมาดูคอมเมนต์แป๊บหนึ่งรองแมนยู มีคุณบอกคุณคุณากรชัยชนะสงครามบอกว่า นัดนี้นอกยากนะแมนยูวิเคราะห์เหมือนคนไม่ได้ดูบอลเลยฟอร์มต่างกันเยอะเลยนะครับน้องลีน่าจริงๆแล้วลีน่าเนี่ยบอกว่าฟอร์มต่างกันเนี่ยหมายถึงเฉพาะฟอร์มในนี้นะคะในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะคะไม่ใช่ที่อื่นนะเพราะว่าอันดับอยู่ติดกันนะคะแล้วก็สกอร์ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่อันนี้ก็นานาจิตตังเนาะใครจะบอกว่ายังไงก็ตามนะคะแต่ลีน่าก็คือวิเคราะห์นะคะในทัศนะของลีน่าเท่านั้นนะคะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าลีน่าแมนยูเจ้าบ้านนะก็เดี๋ยวลีน่าจะพยายามพูดไม่ผิดพลาดนะคะช่วงนี้ไม่สบายนะคะเบลอยาไปหน่อยนะสวนจากคนสวยเรียบร้อยนะคะโดนไปแล้วหนึ่งนะคนสวนนะมีคนมาถามลีน่าว่าลีน่าครับในส่วนของสกอร์สูง rate 3ลูกถ้าแทงสูงกว่า3แล้วผลคือ3ลูกพอดีสรุปคือได้เสียหรือคะได้หรือเสียมีคนมาตอบแทนลีน่าแล้วนะคะว่ายกนะพอดีลีน่าเอาแต่นอนนะไม่ค่อยสบายก็ยกค่ะก็คือถ้าเกิดมันเสมอพอดีนะถ้าไม่มากกว่าหรือไม่น้อยกว่าก็ไม่เสียนะคะไม่มากกว่าก็ไม่ได้นะยกนะคะเอาไงผีต่อหรือรองก็ต้องลองผีสิคะเพราะราคามันอยู่ต่อที่แมนซีนะสรุปขออภัยที่พูดผิดนะคะแต่ก็กินไปนะถ้าเกิดใครกดรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ วันนี้นีน่าก็คัดทีเด็ดบอลมาให้อีกแล้วนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะถ้าเกิดใครอยากเล่นเว็บกับน้องลีน่านะคะเว็บตรงการเงินมั่นคงปลอดภัยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่น <coughs> โอ้ยเจ็บคอ รีบพูดไปนิดนึงมีโปรโมชั่นนะคะฝาก300บาทแถมฟรี100บาทนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นฝาก 1,000 บาทแถมฟรีชุดกีฬาชุดบอลนะคะสโมสรในดวงใจของท่านนะเลือกได้เลยว่าจะเอาทีมไหนนะคะแล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะเข้ากลุ่ม VI ฟรีVI ฟรีก็ VIP นั่นแหละแต่ฟรีนะคะก็เลยเอามารวมกันนะเป็น VI ฟรีแล้วกันนะคะกลุ่ม VI ฟรี <laughs> เงินที่ฝากเข้ามาก็ไม่ได้ไปไหนนะคะเอามาเล่นบอลได้ตามปกตินะคะอยากได้สิทธิพิเศษเหล่านี้ทำยังไง โอ้ย ก็ add ไลน์ไปที่ @vr787 นะคะ แล้วบอกว่าน้องลีน่าแนะนำสมัครนะคะ หลังจากสมัครเสร็จแล้วก็ส่ง username มาให้ที่ลีน่าที่ไลน์ด้านล่างนะคะ @lina787 นะคะ แล้วลีน่าจะดึงเข้ากลุ่ม VIP ให้จ้าแจกบอลสดบอลสเต็ปนะคะ แล้วก็พิเศษเลยเว็บ VR787 เนี่ย บอลสเต็ปเริ่มต้นเพียงสเต็ป2ขั้นต่ำบิลละ 5 บาท มีส่วนลดให้ด้วยนะคะ สนใจก็พลาดไม่ได้แล้วนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาสอบถามกับลีน่าก่อนก็ได้นะจ๊ะไปลุยกันเลยดีกว่า เจ็บคอแล้วลีน่า วันนี้ลีน่านะคะขอมาที่ <coughs> อยู่ไหนเอ่ย มาอังกฤษพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมเนี่ยแหละไม่ไปไหนไกลนะคะ คู่ของเลสเตอร์ซิตี้นะคะ เจอกับไบรตันนะคะ คู่นี้เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันก่อน โอ้ย ลีน่าจะตะโกนทำไมเนี่ยเจ็บคอก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะเดี๋ยวจะเร่าร้อนมานิดนึง ลีน่าก็ มาดูสถิติก่อนนะคะ ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยฟอร์มอยู่ที่ 42% นะคะ ก็ 6 นัดหลังสุดเนี่ยก็ไปแพ้มา 3 เสมอ 1 ชนะ 2 นะคะ ฟอร์มก็ ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะ ส่วนทางด้านของไบรตันนี่ก็พอกันเลย จริงๆแย่กว่าด้วยซ้ำนะ 6 นัดล่าสุดเนี่ยไปชนะมานัดเดียวนะคะ นอกนั้นก็เสมอกับแพ้มารัวๆนะคะ เสมอ 3 แพ้ 2 ชนะ 1 นะคะ แล้วก็เจอกันเนี่ยสถิติ head to head เนี่ยเวลาเล่นที่บ้านนะคะเลสเตอร์เนี่ยยังไม่แพ้ให้ไบรตันมาเลยนะคะใน 3 เกมล่าสุดนะคะ ถ้านับเอาจริงๆอ่ะ 4 เกมล่าสุดนะคะ ไบรตันเสมอ แล้วเลสเตอร์ก็ชนะ 2-1 เลสเตอร์ชนะ 2-0 แล้วก็สุดท้าย 2-0 แต่ก็คือมันตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ มีปีนี้นะคะที่ชนะ 0-0 นะ ก็เรียกว่าไม่ชนะก็เสมออ่ะ เรียกว่าเฉือนไม่ขาดนะคะ ส่วนทางด้านของ performance นะคะเลสเตอร์ก็อย่างที่บอกนะคะ ชนะบ้างแพ้บ้างเสมอบ้างนะคะ ก็ยิง มากสุดก็ไปชนะแอเทนนะคะ เอเทน 2-0 เชฟฟิลด์นะคะ ไปชนะเชฟฟิลด์มา 2-1 นะคะ ก็เรียกว่าเฉือนไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะ มีไปเสมอบราก้ามา 3-3 นะคะ ก็โดนลิเวอร์พูลมานะ ส่วนทางด้านของไบรตันก็น่าสนใจเหมือนกัน อย่างที่บอกนะคะ ไปชนะมานัดเดียวแล้วก็แพ้เสมอมารัวๆนะคะ แต่แพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะ เฉือนลูกเดียวอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีไปเสมอเบอร์ลี่มาด้วยนะ ทีนี้มาดูตำแหน่งในตาราง ตำแหน่งในตารางเนี่ย <coughs> เลสเตอร์นะคะ อยู่อันดับที่ 11 นะ ชนะเล่นไม่ใช่สำหรับที่ขอโทษที แข่ง 11 นัดนะคะ ชนะ 7 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงไป 21 ประตู เสียไป 15 ประตู ก็เป็นทีมที่ยิงเยอะนะคะ แล้วก็เสีย ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มีอยู่ 21 แต้มนะคะ ตอนนี้ก็โดนเวสต์แฮม เซาท์แฮมป์ตันนะคะ เอเวอร์ตัน แมนยูเบียดมาติดๆนะคะ แล้วก็ตัวเองก็เบียดกับเชลซีอยู่นะคะ อันดับบนนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดแมตช์นี้ชนะนะคะ เลสเตอร์ก็จะได้นะคะ ขึ้นไปเป็นอันดับ 3 นะ ส่วนทางด้านของไบรตันนะคะ อยู่อันดับ 16 นะคะ 11 นัดเนี่ย ชนะไป 2 เสมอ 4 แพ้ 5 แพ้ 5 นะคะ ยิงไป 15 ประตู เสียไป 18 ประตูนะคะ ก็เป็นทีมที่ ยิงเยอะพอๆกับเสียแล้วกันเสียเยอะกว่าด้วยซ้ำนะคะ10แต้มนะคะแต่ทีเนี้ยอันดับห่างกันเนี่ยโอ้โห10กว่าอันดับนะคะ12อันดับนะแล้วดูราคาต่อรอง ราคาต่อรองเนี่ยตอนนี้ ต่ออยู่ที่ เลสเตอร์นะคะเต็มเกมครึ่งแรกเนี่ยต่ออยู่ที่ rate ปอปอนะคะแล้วก็เต็มเกมต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะคะแต่ลีน่าคิดว่าจริงๆแล้ว ต่อ rate ครึ่งลูกจริงๆเนี่ยก็ได้นะคะลีน่าคิดว่าก็ได้นะคะแต่ว่าลีน่าขอไปต่อที่ rate นี้ดีกว่าขอไม่ใช่ต่อขอลองพูดผิดขอไปลองไบตันนะคะที่ rate ครึ่งควบลูกแล้วกันนะคะเอาแค่นี้พอดีกว่านะเดี๋ยวจะหาว่าห้าวเกินไปนะคะ อ่ะ ใครจะกดครึ่งลูกก็ได้นะคะไม่มีปัญหา แต่ลีน่าขอไปนะคะ rate ครึ่งควบลูกนะคะ แล้วแต่ศรัทธานะคะอันนี้บอลรองขวัญใจชาวสวนนะคะก็สวนเท่านั้นไม่แนะนำให้ตามนะคะแล้วมาดูกันนะคะว่าใครจะกินงี้ดีกว่าถ้าเกิดยังไงยังไม่มีเว็บสวนก็สมัครมาเว็บ VR787 ได้เลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมาก FC ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจลีน่ามาตลอดนะคะถึงแม้จะเข้าบ้างตายบ้างนะคะแล้วก็ถ้าวันนี้ลีน่าพูดอะไรผิดพลาดไปอีกก็ต้องขออภัยนะคะเนื่องจากไม่สบายจริงๆนะก็นอนทั้งวันเลยนะคะเบลอๆนะแต่ก็ฟื้นจากความตายมาอัดคลิปทีเด็ดฟรีให้ทุกท่านนะคะยังไงขอบคุณมากนะคะที่ติดตามจริงๆหรือว่าตามสวนลีน่านะคะแล้วก็แนะนำติชมกันมานะคะลีน่าก็จะพยายามพัฒนาฝีมือนะคะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะช่องทีเด็ดน้องลีน่าเอาไว้ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดทำเงินจากลีน่านะคะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะเวลาลีน่าอัพคลิปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนก่อนใครจะได้เห็นก่อนใครเลยโอเคขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ลีน่าให้ตัวไหนก็ติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ